สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาทดลองแว็กสูตรใหม่นะครับ จะเป็นแว็กที่เราปรับให้เกิดให้ความเงามากยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับให้แบบมีให้เกิดน้ำเกาะนะครับ เราจะมาลดทดลองดูว่ามันทำแล้วมันจะเป็นอย่างที่ว่าไหมนะครับ นี่นะครับ เราก็ฉีดน้ำลงไปนะครับ สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือน้ำจะไม่เกาะเป็นแบบถึงกับขั้นเป็นคราบนะเป็นยังเกาะเป็นเม็ดอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากการที่เราฉีดไปแล้วนะครับ นี่เราลองฉีดดีดูอีกครั้งนะครับ ก็น้ำก็จะไหลโฟลว์ได้ดีนะครับ ไม่ได้เกาะให้เกิดเป็นคราบนะครับ นี่นะครับ มันก็เป็นเม็ดอยู่นะครับ และมีการไหลของตัวน้ำบ้างนะครับ นี่ครับเอาง่ายๆคือไม่เกาะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาผ้ามาเช็ดดูนะครับ นี่นะครับ พอเช็ดแล้วปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็ยังคงความเงาอยู่นะครับ ไม่ได้ เกิดเป็นคราบทำให้ลดความเงาของมันนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้นะครับเราเพิ่มความเงาขึ้นมาแล้วก็ เพิ่มปฏิกิริยาในการที่ว่าทำให้น้ำไม่เกาะครับ ตัวปูนสังเคราะห์นะครับ